มาพบเจอกันแล้วนะคะพี่น้องค่ะสวัสดีค่ะทุกๆท่าน วันนี้ก็นำเหรียญราคา1 บาทเล็กๆมาให้ทุกท่านได้รับชมนะคะ เหรียญพ.ศ. 2559 2560ก็เป็น เหรียญในสมัยของรัชกาลที่9พ่อหลวงร.9นะคะ แต่ว่าตั้งแต่พ.ศ. 2560เป็นต้นมาก็คือ61 62 63 64 65แล้วก็ 2566ก็เป็นเหรียญที่ผลิตในรัชกาลที่10นะคะ เขาบอกว่า เหรียญแต่ละเหรียญตาเป็นเหรียญปกติ จะมีประเสียนกลับทั้งนั้นนะคะ พอเราพลิกดูก็เป็นประเสียนกลับก็ถือว่าเป็นเหรียญที่ปกติ แต่เหรียญที่เขา ตั้งราคาไว้สูงกว่าหน้าเหรียญมากๆเป็นหลายๆเท่านะคะเช่น เหรียญที่มีประเสียนตรงนะคะ คือเป็นการสรุปอย่างง่ายๆว่าถ้าประเสียนตรงก็คือ เป็นเหรียญที่ผลิตผิดพลาดนะคะ หรือว่าเหรียญ บล็อกเหรียญบล็อกอะไรแบบนั้นผิดพลาดไปนะคะก็ตั้งราคา หลายบาท นะคะถ้าใครมีก็ไม่ผิดหวังนะคะนำไปขายก็ไม่ปัดซี่ก็แล้วนะคะก็คือก็รับซื้อแต่ถ้าเป็นเหรียญที่ไม่เยี่ยมแต่ว่าเป็นเหรียญประเสียน กลับธรรมดานะคะ ก็ถือว่ายังไม่มีราคานะคะ แล้วก็พ.ศ. 2561ถึง66นี้นะคะก็ไม่แน่ใจนะคะว่าช่องเหรียญของรักของหวงเก็บได้กี่เหรียญก็อยู่ในกระปุกเลยนะคะแต่วันนี้พบเหรียญพ.ศ. 2566นะคะก็นำมาให้รับชมเป็นเหรียญปกติธรรมดาไม่ได้มีประเสียนตรงอะไรนะคะ เขาไม่ได้เบี้ยนะคะคือประเสียนกลับ ประเสียนกลับก็พลิกอายแล้วนะคะ จะสังเกตว่าได้ยินเสียงไก่กันอยู่นะคะ ที่จริงมันเป็นเวลาเคคำนะคะช่วงนี้เพราะว่าถ้าลงคลิปก็ลงช่วงเย็นๆ หรือไม่ถ้าจะไปตุลาไหนก็ลงช่วงเที่ยงนะคะไม่แน่นอนนะคะช่วงเย็นเป็นปกติอยู่แล้วแต่ถ้าว่าไป ธุระ ที่อื่นก็ต้องรีบลงเสียก่อนนะคะไม่นั้นก็ไม่ได้ลงนะคะแต่เสียงไก่กันไม่ใช่เป็นเวลาหัวรุ่งนะคะเป็นเวลา ช่วง เคคำนะคะจากที่ใต้ภาพเรียนก็จะเห็นว่าสลัวสลัวนะคะ คือ6 โมงเย็นแล้วเกือบค่ำแล้วนะคะ แต่ก็ยังเหลนนะคะก็ไม่อยากจะไป ทำคลิปนอกบ้านนะคะที่จริงนอกบ้านมันจะยังแจ้งอยู่เลยนะคะแต่ว่า ในบ้านขี้ขานเปิดไฟนะคะก็นั่งทำที่ข้างครัวตรงนี้นะคะ ก็หวังว่าหลายๆท่านคงจะ มีนะคะ เหรียญปกติธรรมดาคือพระเศียรกลับธรรมดา แต่ถ้าว่ามีพระเศียรตรงหรือว่าบล็อกเลื่อนบล็อกไรก็คอมเมนต์มาพูดคุยกันมั่งนะคะ ช่องเหรียญของรักของหวงจะได้ไม่เหงานะคะ ทำเหรียญอยู่ไม่มีใครเข้ามา ไม่ใช่ทำเหรียญ ทำคลิปอยู่ไม่มีใครเข้ามาพูดคุยก็รู้สึกเหงานะคะ ถ้าว่าท่านไม่ชอบ ท่านดู ท่านก็เลื่อนผ่านก็ไม่ว่ากันนะคะ ส่วนใหญ่ก็เลื่อนผ่าน เพราะว่าบอกแล้วช่วงนี้จะมีความรู้มามอบให้ท่านเล็กๆน้อยๆ อีที่อุ้ยๆนะคะ ไม่ได้มากมายอะไร แค่ 3-4 นาที พูดคุยแป๊บเดียวก็หมดเวลาเสียแล้วนะคะ คือสรุปเหรียญ พ.ศ. 2566 ที่นำมาให้รับชมนี้ก็ถ้าพระเศียรกลับยังไม่มีราคานะคะ ไปขายช่องไหนก็ยังไม่มีราคา แต่ถ้าว่าพระเศียรตรงไปติดต่อขายในบางช่องก็จะซื้อเป็นราคาพัน พัน 2,000 นะคะ ก็แล้วแต่บุคคลนะคะ ฉะนั้นก็ขอให้ทุกท่านมีความสุขกับการชมเหรียญ สำหรับวันนี้ขออำลาทุกท่านไปก่อน จนกว่าจะพบกันใหม่ สวัสดีค่ะ